ที่ศาลาภักดีแผ่นดินหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี ผู้ประกอบการเสริมความงามอินเทอร์เน็ตร้านเกมนะครับรวมตัวกันประมาณเกือบ ห้าสิบ คน พร้อมทั้งเตรียมยื่นหนังสือขอผ่อนปรนให้เปิดสถานบริการ เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการถูกสั่งปิดในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะเกรงว่าจะเกิดคลัสเตอร์ทำให้เกิดการแพร่กระจายของไวรัส ส่งผลให้ผู้ประกอบการไม่มีรายได้ไม่มีเงินจ่ายลูกน้องที่สำคัญไม่ได้รับการชดเชยใดๆจากทางภาครัฐเลย ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก จึงได้ร้องให้ทางคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี พิจารณาให้เปิดได้ เพื่อที่จะได้มีการประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงดูครอบครัว โดยมีทางด้านของนายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์มารับเรื่องร้องเรียน ทางด้านของนายบริบูรณ์ชัดเที่ยงผู้ประกอบการเสริมความงาม ได้บอกว่าการเดินทางมาร้องเรียนในครั้งนี้ เนื่องจากว่าได้รับผลกระทบอย่างหนัก จึงรวมตัวกันมาร้องขอความเป็นธรรม จากทางผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีให้สั่งเปิด ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอด้วยความหวังหลังจากถูกสั่งปิดมาแล้วเกินครึ่งปีนะครับ ตอนนี้ไม่มีรายได้เลย
อ่าเกี่ยวกับการเปิดครับ การเปิดของคลินิก
อืม
แล้วก็เป็นพวกร้านอินเทอร์เน็ต แล้วก็เป็นพวกร้านสักครับที่โดนปิดไประลอกสาม
อืม
ใช่ครับ ตอนนี้สั่งปิดไปยังไม่ได้มีการเปิดเลย
ครับ
อ่า ทางพวกทีมทีมก็เลยรวมตัวกันมา แล้วก็เหมือนมาคุยกับทางท่านผู้ว่าครับ ตอนนี้ก็มีคนมารับเรื่องเรียบร้อยแล้ว
อืม
ครับ
ตอนนี้เรารอคำตอบไหมครับ
ใช่ครับรอคำตอบจากด้านบนครับ ตอนนี้กำลังมีตัวแทนของแต่ละสถานที่เข้าไปคุยกับท่านผู้ว่าด้านบนครับ มีคนมารับเรื่องเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รอคำตอบอยู่ครับ
อืม ครับผม เดือดร้อนไหมครับตอนนี้
โอ้เดือดร้อนมากครับ เพราะว่าแต่ละที่ก็โดนปิดทั้งกรุงเทพทั้งชลบุรีตอนนี้ก็โดนกันหมดเลย ตอนนี้เห็นทางกรุงเทพก็กำลังจะเปิด แต่ว่าทางชลบุรีก็ยังยังไม่มีวี่แววว่าจะเปิดหรือเปล่า ก็เลยลองมาคุยกับท่านผู้ว่าดูครับ
ครับ อยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ว่าไหมครับ?
อ่า ก็อยากให้ท่านช่วยหันมามองพวกเราบ้างครับว่า อ่า ตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนทั้งลูกน้อง ทุกคนมีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบอยากให้ท่านผู้ว่าลองมาใส่ใจพวกเราบ้าง สนใจพวกเราบ้างครับประมาณนี้